สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Roommate CF ยี่สิบสี่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการซื้อขายหุ้นผ่านแอป Streaming ของหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ ขั้นตอนก็ให้ไปดาวน์โหลดแอป Streaming จาก Play Store ก่อนนะคะ จากนั้นก็ให้เข้าไปในระบบ ที่หน้านี้นะคะ ช่องแรกให้เราไปเลือกชื่อหลักทรัพย์ที่เราได้เปิดบัญชีไว้นะคะ ก็จะเป็นหลักทรัพย์บัวหลวงอันนี้นะคะ บี แอล เอส ก็เลือกเลยค่ะ จากนั้นก็ให้กรอก User แล้วก็ Password เพื่อทำการล็อกอินเข้าไปในระบบนะคะเข้ามาหน้านี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าตลาดปิดอยู่ เพราะว่าเป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะคะ จริงๆแล้วตลาดจะเปิดตอน สิบโมงถึงเที่ยงครึ่งในรอบแรกนะคะ แล้วก็รอบสองก็จะเป็นบ่ายสองโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นหรือว่า สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เราแค่จะมาแนะนำวิธีการส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นก่อน ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเห็นคำว่า buy แล้วก็ sell ก็ให้เลือกตรงนี้เลยค่ะ ตรงแถบข้างบนนะคะ เราก็จะเห็นคำว่า buy ขวามือก็จะเป็น sell นะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเราอยากซื้อหุ้นตัวไหนนะคะ ก็ให้เราทำการพิมพ์ชื่อหุ้นตรงนี้ อย่างเช่นตอนนี้ตั้งไว้ที่ บี บี แอล แต่ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็นหุ้นตัวอื่นก็พิมพ์อย่างเช่น เค ที บี ก็จะเปลี่ยนนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นหุ้นของปตท.แล้วก็พิมพ์ปตท.นะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมายกตัวอย่างวิธีการส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นของ ซี พี เอฟ ก็แล้วกันนะคะ ซี พี เอฟ ค่ะ ก็ก่อนที่เราจะทำการส่งคำสั่งซื้อหุ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกับคำว่า Bid กับ Offer ก่อนนะคะ ว่าคืออะไร Bid ก็คือราคาเสนอซื้อ ส่วน Offer ก็คือราคาเสนอขายนะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าวันนี้เราจะซื้อหุ้นของ ซี พี เอฟ เราก็ต้องมาซื้อที่ราคา Offer แต่ราคา Offer ก็จะมีคนเสนอขายให้เราที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ใช่ไหมคะ การซื้อหุ้นเราก็ต้องเลือกราคาที่คนเสนอขายให้เราราคาที่ต่ำที่สุด ก็จะเห็นว่าเป็นราคาที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า แต่ว่าสังเกตไหมคะว่าถึงแม้ราคานี้จะเป็นราคาที่ต่ำที่สุด แต่ก็ยังแพงกว่าราคาตลาดที่ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท ถ้าเราส่งคำสั่งซื้อหุ้นในราคาที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า ใช่ไหมคะ เราก็ต้องรอให้ราคาหุ้นของตลาดขึ้นไปมากกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า เราถึงจะทำการกดเซลล์หรือว่าขายหุ้นออกไปนะคะ ก็จริงๆแล้วเราสามารถที่จะส่งคำสั่งซื้อไว้ก่อนได้ แล้วก็รอให้ราคาตลาดขึ้นไปมากกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า เราถึงจะทำการขาย วิธีการส่งคำสั่งนะคะ ก็ให้เรามาที่ volume ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ให้พิมพ์จำนวนหุ้นที่เราจะซื้อสมมุติว่าวันนี้เราจะซื้อหุ้นที่ สองพัน หุ้นนะคะ Price ก็คือราคา ราคาตอนนี้ที่เราบอกว่าเราต้องซื้อในราคา Offer ใช่ไหมคะ ก็คือราคา ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า แล้วก็เลือก ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า จากนั้นนะคะก็ให้เรากรอกรหัสพินนะคะ รหัสพินก็คือเป็นรหัสที่เราได้มาตอนที่เราเปิดบัญชีกับหลักทรัพย์นะคะ เมื่อกรอกรหัสพินแล้วก็ให้กดคำว่า buy นะคะ ที่หน้านี้เราก็จะเห็นคำว่า buy ซี พี เอฟ ก็คือชื่อหุ้นที่เราซื้อ แล้วก็เป็น volume สองพัน แล้วก็ price ราคา ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า แล้วจะเป็น total ก็คือจำนวนเงินที่เราซื้อหุ้นนะคะ จากนั้นก็ให้เรากด confirm เมื่อเรากด confirm แล้ว เราก็จะมีหุ้นอยู่ในพอร์ตทั้งหมด สองพัน หุ้น จากนั้นเราก็รอให้ราคาตลาดขึ้นไปมากกว่าราคาที่เราซื้อ เราถึงจะทำการส่งคำสั่งขายหรือว่า sell นะคะ สมมุตินะคะว่าหุ้นขึ้นไปที่ราคา สามสิบเอ็ด บาท แล้วก็มีคนเสนอซื้อตรงนี้ที่ สามสิบเอ็ด เราก็สามารถที่จะส่งคำสั่งในการขายได้เลย ก็เข้ามาที่ sell ตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ กรอกจำนวนเงินที่เราจะขาย จากนั้นเราก็ใส่จำนวนเงินที่เราจะทำการขายก็จะเป็น สามสิบเอ็ด บาท แล้วก็เลือก ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ให้กรอกรหัสพินนะคะ เมื่อกรอกรหัสพินแล้วเราก็กด sell เราก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็น sell ซี พี เอฟ จำนวน สองพัน หุ้น ราคา สามสิบเอ็ด บาท จำนวนเงิน หกหมื่นสองพัน ก็กด confirm นะคะ ระบบก็จะ match ให้เรา แล้วก็สามารถที่จะทำการขายหุ้นสำเร็จ เราก็จะได้กำไรจากการขายหุ้นในครั้งนี้นะคะ จริงๆสำหรับการส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นนะคะ เราสามารถที่จะส่งคำสั่งไว้ล่วงหน้าได้นะคะ อย่างเช่นตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท แต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะซื้อราคานี้ ต้องการที่จะซื้อราคาที่ต่ำกว่านี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะตั้งเป็น ยี่สิบห้า บาทไว้ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่หุ้นมันลงมาที่ ยี่สิบห้า ระบบก็จะแมทให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ การขายหุ้นก็เหมือนกันค่ะ เราก็สามารถที่จะทำการตั้งไว้ก่อนได้ ถ้าเราตั้งไว้ที่ สามสิบเอ็ด แต่ว่าเราไม่มีเวลาดู ถ้าหุ้นวิ่งขึ้นไปที่ สามสิบเอ็ด ระบบก็จะแมทให้เราโดยอัตโนมัติ แล้วก็สามารถทำการซื้อขายหุ้นได้เหมือนกันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอทั้งวันนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เราจะมาแนะนำวิธีการส่งคำสั่งซื้อขายแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาสอนวิธีการฝากเงินเข้าไปในพอร์ตหุ้น เราก็จะมีวิธีการถอนเงินจากพอร์ตหุ้น ว่าเราจะมีวิธีการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเรายังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไว้ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆสิ่งใหม่ๆที่เราจะนำมาเสนอในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ